สวัสดีทุกท่านนะครับ ปล่อยของเอ๊ะอะไรเนี่ย แอบปล่อยของแล้วกันนะ อ่าเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อทอง เหรียญเสมามหาเศรษฐีหลวงพ่อทอง สุทธสีโรวัดบ้านไร่นะนะปลุกเสกเมื่อวัน ตอนต้นต้นต้นเดือนนะธันวาคมนะจำวันไม่ได้นะ จำนวนสร้างก็ ไม่ต้องไปหามันละฮะ <laughs> เป็นรายการลุ้นฮะรายการที่จองมานะเป็นรายการลุ้นรายการที่จองมา เนี่ย รายการลุ้น รายการที่จองมานี่ก็จองมาได้แค่นี้แหละครับนะ ก็มาส่องส่องกันนะ อย่าไปเชียร์มากเดี๋ยว เดี๋ยวรุ่นเขาจะดังซะเปล่านะนี่ ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับปลุกเสกประมาณต้นเดือนนะต้นเดือนธันวาหกสี่นะ ดูรูปแบบเหรียญกันหน่อยแล้วกันนะครับหลวงพ่อทองนะ โอ้ตอนนี้หลวงพ่อทองนี่นะ ก็เรียกว่าจัดว่า กระแสไม่ตกนะกระแสหลวงพ่อทองนี่ก็ มากันเรื่อยๆนะ มีหลายๆรุ่นอ่าอันนี้อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเนื้อ น่าจะเป็นทองเหลืองหรือชนวนนะ ลงซาตินนะ ชนวนซาตินอืมระเบิดให้ดูเลยดีกว่านะ อันนี้ไม่ใส่ถุงมงถุงมืออะไรแล้วกัน <laughs> ไม่ใส่ละถุงมือนะคลิปนี้อ่า นี่ อยากจะจับแบบระมัดระวังให้มากที่สุดแล้วกันนะครับนี่ เป็นนารายณ์ทรงครุฑ นารายณ์ทรงครุฑนะ นารายณ์ทรงครุฑอย่างนี้นะนี่ ก็สวยดีนะสวยดี ดูเข้มขลังดีนะเป็นรายการลุ้นนะรายการลุ้นนี่ตัวหนังสือคมชัดนะ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อทองนะ เจ็ดเจ็ดหก ไม่ราหูอยู่ด้านล่างนะนี่ มีโค้ด ด้านบนศีรษะบนเหนือ ศีรษะของหลวงพ่อนี่ก็เขาเรียกว่าอะไร ศีรษะเนี่ยนะพระเนี่ย ก็จะมีเม็ดๆนะไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรอะนะ ต่อไปก็จะมาดูอีกรุ่นหนึ่งโอ้ย อันนี้มีพระไหมเนี่ย <laughs> เบิร์ดเป็นปีกเครื่องบินเป็นปีกเครื่องบิน เนื้ออลูมิเนียมนะเนื้ออลูมิเนียม เนี่ย นี่ หน้ากากหน้ากากทองเหลืองหรือเปล่านะคงไม่ใช่หน้ากากทองคำหรอกนะ ก็ลงลงยาดูดีนะ หน้ากากทองเหลืองแล้วกันนะเบอร์เจ็ดนะ รายการที่เจ็ดนะมีโค้ดนะ มีโค้ดทอทหาร หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะอันนี้อันนี้ค่อนข้างจะเบานะเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยนะ อ่าอันนี้เป็น อีกลุ้นหนึ่งมีมาแค่ห้าลุ้นนะส่องกันแค่ห้าลุ้น ก็ไม่ได้มีประวัติอะไรของหลวงพ่อทองให้ได้ฟังให้ได้ชมนะ อันนี้ก็เป็นเนื้ออลูมิเนียมอีกเช่นกันว่าทำไมออกบ่อยจังเนี่ย อลูมิเนียมนะเนื้ออลูมิเนียม โดนน้ำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะโดนน้ำจะมีความพุนนะ รายการที่แปดนะอลูมิเนียม มีหมายเลขอ่ามีหมายเลขอ่าสองเหรียญละนะ อ่าสามเหรียญแล้วดิอ่ะ ต่อไปเป็นโอ้เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ ทองเหลืองซาเตนนะ นี่ประมาณนี้พญาครุฑพญาครุฑนี่ นี่ทองเหลืองซาตินรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่ทองเหลืองซาตินอ่ะ อันนี้คือเหรียญสุดท้ายที่จะได้ลุ้นนะเป็นทองแดง ทองแดงซาตินนะรายการที่สิบสามเนี่ยประมาณนี้เลยนะ โค้ดมะอ่าโค้ดมะอ่าถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็นโค้ดหน้า โค้ดหน้าเดี๋ยวลองแกะดู รายการที่สิบสี่ โว้ย แกะไม่ให้พวกดูเลยนะเนี่ย ปิดไว้แบบไม่ให้ ให้ได้ได้ชมกันเลยนะ หน้าหลวงพ่อเป็นไงโค้ดนะอะไรนี่โค้ดนะรายการที่สิบสี่โค้ดนะเนี่ย ก็จะดูด้วยว่าจมูกของหลวงพ่อนี่เป็นยังไงนะปิดซะมิดเลยเนี่ย นะ นี่ ประมาณนี้แล้วกันนะ นี่ หลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่นะโค้ดนะนะสำหรับ เนื้อ ทองเหลืองซาตินนะโค้ดมะ ทองแดงนี่สวยดีนะทองแดงลงซาตินแล้วสวยมากเลยนะ อ่าดูสวยดีนี่ ทองแดงซาตินนะ นี่มีโค้ดทอทหารด้านบนนะ อ่าเดี๋ยวแกะหน่อยแล้วกันเผื่อจะได้ดูรายละเอียดมีโค้ดอะไรเพิ่มเติม นะ หลวงพ่อทองสุทธสีโลปีนี้ก็จัดว่าเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อทองนี่ก็ กระแสการ จัดสร้างนี่ก็หลากหลายนะหลายทีมงานนะ หลายทีมงานไปขอความเมตตาหลวงพ่อจัดสร้างนะนี่โอ้งานก็โอเคนะ งานเขาก็โอเคนะ นี่ นะ พญาราหู อืม มีมาประมาณนี้แหละนะไม่กี่เหรียญ นี่งานเขาโอเคนะ อืม นะ ดูอันที่เปิดแล้วนะอันที่เปิด นี่องค์พญาราหูก็คมชัดนะคมชัดเห็นไหม คมชัดนะ มีก้อนๆอยู่ข้างบนด้วยนะไหม เหรียญอื่นมีไหมเนี่ย เออเขาก็มีนะ มีเหมือนแบบว่า อ่าเป็นจุดสังเกตได้นะ จุดสังเกตได้เนี่ยด้านบนเนี่ย เหนือศีรษะของหลวงพ่อนะ มีโค้ดเหมือนไม่เหมือนกันเนี่ยโค้ดอุอันนี้ตอกโอตอกขยื่นนะเหรียญ มีความขยื่นนะเป็นชั้นๆเลย อืมนี่โค้ดอุนะ ส่วนปีกเครื่องบินเนี่ยดูหน่อยสิปีกเครื่องบินเนี่ยเป็นอย่างไร โอ้ย นะ เนื้ออลูมิเนียมนี่ไม่มีตอกนะนี่ไม่มีตอกข้างบนเนี่ยจะมีแต่น่าจะมีตามตัวเหรียญน่ะ ตามตัวเหรียญเนี่ย อันนี้ก็ใส่แบบว่า เผินๆนะดูไกลๆเหมือนเนื้อเงินเลยนะ ผิดกันที่น้ำหนักนะผิดกันที่น้ำหนักนะนะ นี่ แต่มั่นใจว่าดำยากนะดำยากนะ ดำยากกว่า สีมันจะออกด้านๆนะอยู่ไปอยู่มาถ้าไม่ได้ไม่ได้เลี่ยมไม่ได้ใส่กรอบอะไรเนี่ยนะสีมันจะออกด้านๆแล้วอาจจะมีความฟูพุนขึ้นมา แต่ถ้าเลี่ยมแล้วนี่ก็ไม่มีปัญหาอยู่ในซองซีลอะไรอย่างดีนี่ก็ไม่มีปัญหาเนื้ออลูมิเนียมปีกเครื่องบินอย่างเงี้ยนะอืม อืม หน้ากากทองเหลือง มีโคดนะก็ทอทหารนะแล้วก็เนี่ยลงยา ลงยาสองสีเมื่อกี้ลงยาสามหน้าสองสีอันนี้ลงยาจีวรลงยาสีแดงลงยาจีวร องค์พญาราหูก็น่าเนี่ยเนี่ยประมาณนี้เลย ก็ดูดีนะมีความเข้มขลังนะดู มีความบึกบึนเหรียญก็ขนาดมาตรฐานสวยงามดีนะ ขนาดกำลังดีนี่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  นี่นี่นี่ นี่ประมาณนี้เลยนะ ก็คงไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้วล่ะก็เราก็มีลุ้นมาแค่นี้แหละ <laughs> ขอบคุณทุกท่านครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ